ข่าวดี บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ได้รับเงิน 11 เด้ง มีเงินเราชนะ 3,500 บาทรวมอยู่ด้วย และมีรายการที่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ มีรายการอะไรบ้างฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ มาตรการเยียวยาโครงการเราชนะที่ทางกระทรวงการคลัง ก็ได้เตรียมพร้อมโอนเงินเยียวยาให้กับกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม โดยหนึ่งในนั้นก็มีกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรวมอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีอยู่จำนวนประมาณเกือบ 14 ล้านคนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คณะรัฐมนตรีก็ได้ขยายผลมาตรการเยียวยาให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมทั้งสิ้น 3 เดือน ก็คือเดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม 2564 เดือนละ 500 บาท รวมทั้งสิ้นคนละ 1,500 บาทนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับความช่วยเหลือ 2 สิทธิดังนี้นะคะ 1. เงินเยียวยาจากมาตรการเราชนะจำนวน 3,500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ แล้วก็ 2 เงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากร้านค้าธงฟ้านะคะจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ โครงการเราชนะนะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือด้วยการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ของไวรัสโควิด -19 โดยจะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือให้แก่ประชาชนประมาณ 31.1 ล้านคนนะคะ วงเงินไม่เกิน 3,500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 2 เดือนสำหรับเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 วงเงินโครงการรวม 210,200 ล้านบาท ซึ่งก็คาดว่าจะสามารถเริ่มสนับสนุนวงเงินให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ อย่างไรก็ตามนะคะ ปฏิทินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 2564 ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินถึง 11 เด้งด้วยกันนะคะ ก็จะมีอยู่ดังนี้นะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ก็จะได้รับเงินของโครงการรูดซื้อสินค้าจำนวน 200 ถึง 300 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ เงินจำนวนนี้นะคะไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ก็จะได้รับเงินโครงการเพิ่มกำลังซื้อจำนวน 500 บาทนะคะ และไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ก็จะได้รับเงินค่ารถโดยสารสาธารณะนะคะจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ เงินจำนวนนี้ก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ก็จะได้รับเงินโครงการเราชนะจำนวน 675 บาทถึง 700 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ เงินจำนวนนี้ก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ก็จะได้รับเงินโครงการเราชนะจำนวนเงิน 675 บาทถึง 700 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ และไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ก็จะได้รับเงินคืนภาษี 5% สูงสุดที่จำนวน 500 บาทนะคะ เงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ 2564 ก็จะได้รับเงินค่าน้ำประปานะคะจำนวน 100 บาทนะคะ เงินจำนวนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์เฉพาะครัวเรือนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ก็จะได้รับเงินค่าไฟฟ้าจำนวน 230 บาทนะคะ เงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ และก็จะได้รับสิทธิ์เฉพาะครัวเรือนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ก็จะได้รับเงินโครงการเราชนะจำนวนเงิน 675 บาทถึง 700 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ และก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ก็จะได้รับเงินของผู้พิการนะคะสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะคะจำนวนเงิน 200 บาทนะคะ เงินส่วนนี้ก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 ก็จะได้รับเงินโครงการเราชนะจำนวนเงิน 675 บาทถึง 700 บาทตามเกณฑ์รายได้ และไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ นี่นะคะรายการเงินเข้า 11 เด้งในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ก็มีรายการตามนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ